นี่เลยนะ เราก็จะเจอป้ายนี่ละก่อนที่เขาบ้านโนนเสาเล้าแล้วเปิดบ่แล้วเนี่ย
เออ
ก๋วยเตี๋ยวแม่สัมฤทธิ์นะนี่บอกให้เลยร้านนี้
โอเคค่ะลงค่ะ
รสชาติ original สวัสดีครับ
ไปเก็บเห็ดติมึง
พุ่นน่ะ เครื่องในแล้วอ่ะ น้ำซุปแล้วอ่ะโอ้ยโอ้โหเหลือจะเชื่อครับ เนื้อดิเถอะ
เนื้อเลย อันนี้เนื้อทั้งหมด
เหลือจะ ถามเท่าไหร่เนี่ยยายสี่สิบบาทจังไหนเจ้าได้กำไรบาทครับ
เห็ดไทยพี่น้องพะนะ
ขายเอาสังคม
เป็นไรแท้
เส้นขาวจั๊วะเป็นหมูนะหมูเป็นหมูนะ
กันนั่นแหละ ที่
เพิ่มสีสัน เพิ่มเผ็ด
เทเข้าไป
ลูกพี่สาว
จบ
บ๊ายบายปะ
พ่อของมา
โอเคแล้วเนาะ
เห็นไหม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 
คือบอกเพื่อสเตล
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
นี่มามาเลย
เขาอยู่
ปลูกเอง ผักยายปลูกเอง
ผักมาบดไงงามแท้
ผักสดๆปลูกไว้หลังบ้านกินกับก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
ก็ต้องไปซื้อ
ใส่เพิ่มได้ไหมเลยมันบอก
ได้ค่ะ
สดๆเลยนะพริกกับพริกสดๆของคุณยา
ชอบเผ็ดก็กินพริก
ย
เออก็เสือก็กินเบี้ย
พริกแล้วก็พริกเถอะพริกแล้วปิ้งพร้อมกับนี้
อืม
ขอบคุณมากครับคุณยาย
เออแซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้วเอารส
อืมเสียบเสียบน้ำน้ำซุปได้ด้วยน้ำซุปเราได้เด้อ
แซ่บแล้วเอาแล้วเอารสนี่สิ
ไฟเขียวเนี่ย
สัมพ่อ
บ่ผ่าน
ไปหาอยู่หากินทางใดเฮามื้อนี้ฮะ
ไปกระเจียวบ้านๆ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
พาไปเก็บเห็ดติ
ทางไปเก็บเห็ดทางไปเก็บเห็ด
กระตาบ่มี
นั่นน่ะ ติดไฟแดงซ้ำ
หื
ติดไฟแดงซ้ำ
ไปลองเก็บเห็ดมาหมดเถอะ
ไปบ้านนะอย่าพาไป
ไปทางนี้เตเอ
ไปนี่ละขึ้นนั่นละ
อ้าย
เตี้ย
พี่โย
ไปเลย
ถ้าเกิดเจ้าไปแล้วน้ำหาบ่พอยี่สิบมือยังไม่ยายคุ้นเฮ็ดจั่งใด
อ้ายสิไปส่งพี่ไผไว้หม้องที่เพิ่นหลงป่าน่ะ <laughs> อ้ายสิท่าอยู่ข้างล่างอะดอก อืม
พี่ไพ่เจ้าอยากลองใส่จากมือบ้านนะอย่าพาไป
ไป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 
แต่อายตะเกาะขาเธอเลยล่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ไม่เป็นไร
ยาน
ที่
เราจะพาขึ้นขั้นต่ำ
คันย่างไปนำกันย่างนำก้นเขาบ่ได้เห็ดเด้อเถอะ
เอาก็บ่ได้ไปเอาเห
ไม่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 
บ่ได้ไปเอาเห็ด็
เอาเอ
ด
ไงไปเอาบรรยากาศ
ไปเอาบรรยากาศไปเบิ่งว่ามันอยู่
า สิไปเฮ็ดหยัง
พี่ไพ่นะ
ไหนแล้ว
ซั้นน่ะ
หยิจงมาให้อยู่ไอ้สีควัก
แล้วแล้วเขาก็สิเอิ้นเฮาว่า
หือ
เจ๊ไปเก็บไปเก็บตรงนี้เจ๊เจ๊จังซี่
สิไปเฮ็ดหยัง ผู้ท่ากินอยู่บ้านตาจักว่าจักดวง
บ่เป็นหยังดอกฉันแวะตลาดได้ตลอด
รอกินนำเจ้า รอกินนำเจ้า
แม่น
เนาะบืดบ่อยาก
บ่เห็นนั่น
ป้าตลาดน่ะ
ลูกเขยไทบ้านว่าไปไต่ปลาได้หลาย
เออ
เออ
หลายว่าซั่นว่า
โอ
โอ
เออยันยันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าน่ะติ
้ยสะออนหลาย บัดใดแท้เขามาจับโป๊ะได้ซื้ออยู่ตลาดเช้าบ้านข่าวกลับไปบ้าน
เออ
<laughs>
<laughs> อวสาน
สามแยกไฟแดงนะเนี่ยหน้าโรงพยาบาล
อวสาน
วันวันนี้เขาไปเก็บป่า
วันนี้เราจะไปไหนนะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วย กินก๋วยเตี๋ยวแม่สัมฤทธิ์
ไปได้ค่ะ
ไปไปไปไฟ
บ้าน
ไป
เขียวแล้วฉันดูก่อนนะดูซ้ายดูขวาก่อนนะเอ
บ้านโนนเสาเล้า
ไปโอเคค่ะ ช่วยกันดูนะคะทุกคน
อย่าเสียแต่ไฟหลายเด้อ
คือแบบหิวหลายไงตาลาย
เดี๋ยว
เสียรถคันเพียแต่เขาบ่จอดอืมมาเลยก๋วยเตี๋ยวแม่สัมฤทธิ์บ้านโนนเสาเล้าร้าน
แบบฟ้าวอย่างเดียว
พิกัดนี้อร่อย
นี้ต้องบอกว่า เอ่อ เจ้าเก่า สูตรน้ำซุปเรานี่มันแบบเขาเรียกว่า
เขาฝนตกที่แล้วตาย
original นะ original
โอ้เมื่อคืนนี่ตกเป็นตาท่วมอีหลีเนาะตก
ลูกชิ้นเนื้อแล้วแซ่บอีหลีเด้ค่ะลูกชิ้นเนื้อเราอ่ะไอ้มาก
เนาะ เด้ ลูกชิ้นเนื้อแม่นบ่ อ้ายต้อง
เอาหมู
พี่
กิน
แต่เอาลูกชิ้นเนื้อ
พี่ก็เคยไปกินเหมือนกันครั้งหนึ่งนะ
อ้ายต้องกินลูกชิ้นเนื้อ
พี่ก็ติดใจอยู่
แต่อร่อยนะ
แต่ว่าไม่ได้ไปอีกเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
นี
เอาพี่ไพ่ไปจังใดรอบหนังก็ได้ไป
มานี่เลยครับตรงข้ามคลองถม
อ้าวเพิ่น
บ้านเขว้า เลี้ยวซ้าย
เพิ่นว่าแซ่บ ลือกันหลาย พวกอ้ายก็มา
ไปเส้นนี้เลย
อืม
ไปเลยแบบ
บ้านโนนเสาเล้า
แม่
ป๊าดเฮานี่ก็สรรหากินไปเนาะ
นี่นะบริษัทสองเรานะ บริษัทสองเรา
ตายมันบ่มันบ่ไกลเกินเอื้อมไป
ครัวสองเรา
มันเป็นฝั่งโรงบาลเดะเนี่ยต่าย
เออมันยังหมู่สามล้นแดงอยู่เลยตาย
เออ
ขนาดว่า อั่น อิหยังก็ครัวดอนไผ่ย้ายเข้ามานี่ก็ยังว่าไกลแล้วเนาะ
บ่ไกล ครัวหนองไผ่ใส่ไก่
ยังไม่เคยมาจากเที่ยไหม
แป๊บเดียว
ตอนที่ตีย่ายนั่นกลับมาได้นะ
อันนี้เป็นหยังเอยังค่อยรู้ว่าละไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
เอไปเก็บเห็ดกับกินหน่อไม้
อ๋อ
แต่เอก็เคยมากินของเราแต่โดนแล้วเด้พี่
มันเป็นทางผ่านการไปป่า
เนี่ย
โย
เห็ดนะคะพี่โย
อ่านี่นะอันนี้ก็จะผ่าน
ต้อง
ผ่านครัวดอนไผ่นะ
ครัวดอนไผ
ค่ะ
ครัวดอนไผ่ก็มีอาหารหลากหลายนะครับสามารถก็
นี่นี่พวกหนูเคยมาเคยมาเหมาบักอันนี้อยู่นี่นี่
รับแขกได้อะ
เอาอ้อยอ่ะ
นะครับ
บ่
เอาอย่าง
บักตูม
โอ้น้อยบักตู
มันนี่มีต้นบักตูมใหญ่อยู่นี่
อืมแม่กำนันพาพ่อผู้ใหญ่มา
อืม
มาเฮ็ดหยังกับต้นบัก
ไม่
มาขึ้นบักตูมไปขายค่ะพี่โย
ตูมอะ
แต่ก่อนเป็นแม่ค้ากับพ่อค้าบักตูม
ทางเก็บเห็ด
อืม
ทางเส้นนี้มันจะไป
รอดโน่นค่ะบ้านห้วยต้อนสามพันตาไปได้เบิดเลยซี
โผล่บ้านห้วยต้อน ห้วยต้อน เอ
อืม
ร้องใต้ซีร้องเหนือได้
อ อ่าบ้านสีลองใต้สีลองเหนือเนาะทะลุไปหาสามพันตาได้เนาะ
นะสอดออกไปนู่น
นี่คือทางเก็บเห็ด
บ้านห้วยต้อนหนองบัวแดง
มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแม่สัมฤทธิ์ก่อนถึง
ทางกลับบ้านฉันนะเนี่ย
ก่อนถึงปากทาง
เอาพี่ไพมาทางนี้สิ
แม่น อ้ายก็กลับบ้านทางนี้
เข้าบ้านโนนสะเลานะ
แล้วพี่ไพได้ขึ้นทางใด
อ้าว อ้ายก็ทะลุไปหนองบัวแดงเด้ เส้นไปหนองบัวแดงบ้าน
อ๋อ ออกห้วยต้อนหนองบัวแดงไปพุ่น
ไอ้อิหยังเกาะ โป่งคลองเหนือ
เขาว่าช้างเผือกอยู่ในป่าแม่นพี่ไผนี่ล่ะไปบ้านเลามาป๊าด
ไกลหลายจิตาย
ไปบ้านเจ้าอีหลีติเนี่ยก็ว่าอยู่
เป็นหยังน่ะ ฮะ เห็ดปักมือติรึจั่งใด ฮะ
จ้ะ
เอ๊ะ เห็ดปักมือรึจั่งใด
บ่ค่ะลวดลวดบาด
อ๋อ แล้ว แล้วคนที่ไอ้โดนปลาไอ้กดหรืออะไร
เนี่ย
ปลากะแยง
ฮะ
ยังกะเยอะกะเยอะ
ปลากะแยง
ปลากระแยงอะ
มันหายแล้วมันหายแล้วว่าได้ไปเก็บเห็ดอ่ะ
จริงอะ โอ้ย เหยียบทะลุ
บ่แม่นว่าให้เก็บ เจ็บ อั่น แนวปักเดะ
แต่ได้ไข่เครียดว่าได้ไปเก็บเห็ด
เอ้ามันยังมีเห็ดออกอยู่ติพี่
โอ้ยมื้อนี้เขาไปเอาเห็ดละโงกที่เนี่ยค่ะ
เหยียบ
อืม
เนี่ย
ทะลุถุงปุ๋ยเลยอะ เหยียบปลากดอะ เหยียบปลาแยงอะ
อืม
เนี่ยถึงแล้วค่ะตาย
นี่เลยนะเราก็จะเจอป้าย
อืม บ้านตอน
นะครับ
บ้านห้วยต้อน
อ่า
ไปได้
นี่เหรอนี่ไง
นี่เลย
บัดสิว่าบ่เปิดเนาะ
นี่ละก่อนที่เข้า
เออ
บ้านโนนสะเลา เราเปิดบ่ล่ะมื้อเนี่ย
เออดีนะไม่มีแขก
ก๋วยเตี๋ยวแม่สัมฤทธิ์นะ นี่บอกให้เลยร้านนี้
โอเคค่ะลงค่ะ
รสชาติ original เจ้าเก่าเจ้าเดิม คุ้มค่าคุ้มราคา ยายสวัสดีครับ
ยาย
มาอุดอุดหนุนอีกแล้วมาอุดหนุนอีกแล้วมารบกวนอีกแล้วเด้อ
มาแต่ใส่นอสัน
มาแต่โรงพยาบาลจ้ะ
แต่
อื
โอ้น้ำพี่น้ำพี่
มเนี่ยลูกค้าแล้วว่ะ ครับเอานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยอืมก๋วยเตี๋ยวแม่สัมฤทธิ์สวัสดีครับยายจำบ่ได้ติฮะพ่อบักแฝดสามอ่ะโธ
โอ้ไปอยู่ใส่คือว่าเนาะบ่มาหายายโดนแล้ว
่ อยู่นี่ล่ะตั้งแต่สี่เหรียญแล้วตั้งแต่สี่เหรียญแล้วมันมันขวบมาหากันยาก
จ้าคือเรียนมาง่าย จำบ่ไปเก็บเห็ดติมื้อ
มาแม่ถามข้าวถามข้าวกันเก็บเห็ดอ่ะโอ้ยมึงครับมึงมึงพุ่นน่ะหม้อเรากับมาตรฐานเด้อครับเด้อเบิ่งมันแต่รสชาติเด้อครับ
เก็บแต่เห็ดเนาะ จ้า
หม้อเรากับมาตรฐานแล้วอันนี้พุ่นน่ะเครื่องในเราอ่ะฮ้อนบ่เนี่ยน้ำซุปเราอ่ะโอ้ย
ใส่ใส่ไปเลย
ผมบอกเลย
เรียนไม่ใส่เรียนลูกชาย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ราชภัฏจ้า
โอ้โอ้
สิพาเขามากินอีกอยู่ดอกสิ้นเดือน
จ้า
ค่อยมาบ้านให้อยู่อืม
น้องดิบ่อยู่ติคือบ่มานะ
ถามหาร้านยายสำริดอ่ะแล้วก็เปิดเป็นร้านอ่าขายของชำร้านอาหารพร้อมด้วยครับเด้อนะครับก็
เขาไม่ได้กินเด็ด
แวะมาเลยสะดวกสบายเดี๋ยวมาชมสีสันหน้าตารสชาติก๋วยเตี๋ยวยายสำริดกัน
เล็กลูกชิ้นเนี่ยค่ะ หมู
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับเหลือจะเชื่อครับ
แต่น้ำซุปเราหอมเลย
อันนี้เนื้อดิเถอะ
เนื้อเลย
เหลือจะ
อันนี้เนื้อทั้งหมดทั้งลูกชิ้นเอ็นเนื้อแล้วก็เนื้อ
เหลือจะเชื่อครับเห็นไหมครับเหลือจะเชื่อนะครับคุณ
หอมเนาะ
แม่กำนันอืมใช่ไหมเจ๊เอ๋เห็ดไข่
เจ๊
เห็ดไข่
เห็ดไข่
ด
เห็ดูไข่เจ๊เฮเห็ดไข่ค่ะ
มาเลย
น่ารักอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแม่สำริด มาเลยว่านนท์สอนเราไม่ผิดหวังครับ
ทำไมน่ารักจังเลยเจ๊เห็ดไข่
ชามนี้
เห็ดของใครล่ะถ้างั้นน่ะ
ยาย
เจ๊
ชามเท่าไหร่เนี่ยยายสี่สิบบาทจังเลยเจ้าได้กำไรเนี่ยโอ้ยสี่สิบบาทครับ
เห็ดไทยพี่น้องพอนะ
ขายเอาสังคม
บอแมนว่าเฮ็ดไห้แต่ไทยพี่น้องเราก็ขายปกติแล้วนี่แหละเนี่ยครับเนี่ยมาเด้อครับเด้อ
ละลายอ่ะ
ป้าเสียลายแท้
เส้นขาวจั๊ว
รีสตาร์ทมาเองหยุดรีไหม
ลูกชิ้นไม่ลูกชิ้นนะนี่ลูกชิ้นเอ็นหมูเป็นหมูนะ
ยูทูบเบอร์
หมูเป็นหมูนะหมูเป็นหมูนะ
อีกอันนึงนะ ทีเอเตอร์เออครีเอเตอร์มึง
โอเคนะ ตะเกียบนี่ไม่ใช่ว่าผิดด้านนะเพราะมันจะได้คีบง่ายอ่ะหัวเราะเพียงหัวเราะหัวเราะหัวเราะอะไรอันนี้ผมที่ผมพูดเนี่ย
อ๋อ
ลูกลูกลูกพี่ใส่
ผมว่าเนี่ยจะว่าผมว่าเป็นมุกแต่เจ้าจังซี่มันคีบบ่ได้เพราะว่าปลายมันไม่ติดกันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมปลายไม่ติดกัน
อ๋อแบบนี้
ถ้าอันนี้คือปลายมันติดกันมันคีบง่าย
อืดแล้วเนาะอืดแล้วเนาะ
อ่า
อ่ะปรุงปรุง
เอาส้ม
เดี๋ยวเบิ่งเส้นเบิ่งเส้นโอ
ปรุง
ส้ม้
ย
นี่ลูกพี่ชายตะเบียวคนที่ให้เงินมาเลี้ยงที่บ้าน จันเจ้ารุ่นเดียวกับกระเตนกระแตได้นะ เรียนรอดอมสี่แล้วเบิ่งแม่
สูตร
แม่ตัวทอดเฉียดนะ
อันนี้เพิ่มสีสัน
หน้าเดียวกันเบิดเลยมั้ย
เพิ่มสีสันเฉยๆนะ เพิ่มสีสัน
ปรุงไปเลย
พริกแล้วเผ็ด
อันนี้เพิ่มเพิ่มเผ็ด
เทเข้าไป
บอกพริกแล้วเผ็ด
ส่วนนี้
น้ำตาลประมาณ
อีหลีบอกพริกแล้วเผ็ด
ลูก
นี้พอ
ลูกพี่สาว
จบ
อืม
น้ำผงน้ำปลาไม่ต้อง
ว้า
จะไปกินเค็มหลาย
วบ๊ายบายบ้าง
ค่ะหอมมาก
โอเคแล้วเนาะ
เห็นไหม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 
คือบอกคือกระแตวะ
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
อืม
นี่เขาเรียกว่าเพิ่มสีสัน
ก็หนาเติมติดนั่นหน่อยนึงนะ
บานที่กัน
เพิ่มสีสัน
ขนาดจัดฟันเราด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่กระแตมันก็
โอ้
ฮะ
เป็นรูปเป็นร่างของเขาอยู่
มามาเลย
ปลูกเองผักยายปลูกเองหลังบ้าน
เนี่ยผักมาบดไงงามแท้
ผักสดๆปลูกไว้หลังบ้านกินกับก๋วยเตี๋ยว
โอ
อื้
ย
มก็ต้องไปซื้อเนาะ
เราอ่อนค่ะ
หลังบ้านใส่ย้ายนี่ติ
จ้าหลังบ้านยายอยู่
ไหน
มีหอดอัน
ข้างหลังบ้าน
อหย่างก็ข้าวโพด
ข้างหลังบ้านนี่ติย้าย
นี่เอาโพดโอ้ไปหา
จ้า
โอ
กัน
อันเดต้นข้าวโพด
้
อ๋อ
กะว่าพวกกลุ่มไป
อยากได้เบ็ด
ไปเด็ดมา ใส่เพิ่มได้ไหมเลยมันบอก
ได้ค่ะ
สดๆเลยนะขอบคุณคุณยายมากพริกกับพริกสดๆของคุณยา
สุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบเผ็ดก็กินพริก
ย
เออก็เสือก็กินเบี้ย
พริกแล้วก็พริกเถอะพริกแล้วปิ้งพร้อมกับนี้
อืมแซ่บ
ขอบคุณมากครับคุณยาย
เออแซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้วเอารสนี้
อืมเสียบเสียบน้ำน้ำซุปได้ด้วย
แซ่บแล้วเอาแล้วเอารสนี้ติ
น้ำซุปเราได้เด้ออืม
ต้องเพิ่มเผ็ดแบบย่านเผ็ดโพด
อืม
ยันเบียดพูด สม
พอเพิ่มเสียงหัวน้ำได้เสียงหัวให้
บักพริกหลังบ้านยายนี่นะ มันบ่
พริกสดๆเลยเธอ อ้าย ห่อนจนเหี่ยตาออกไหม
กินแล้วก็ไปกินยา
อืม
โต๊ะเข้ายาก็ได้ยา
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วพ่นไฟได้
อืม อืม
แม่ของหนูสามนี่กับ
สุดยอดอ่ะ
ถุงนั่น
จ้า
ไม่ใช่ต่างมาเถอะ
เอาละ
ได้ด้วยเดี๋ยวหนูสิลืม
ไปหาขนมก่อนไม่ขอโทษ
ตาปูดตาบวมเบิดให้ลาย <laughs>
นั่นแหละเด็กที่สู่เมียผู้ใดก็ได้
เออสมได้เธอ
ขอโทษเลยล่ะ ขอโทษนะ ต่อไปจะอยู่บ่สู่เมียละ
อะไรสมเอา
นานไหม
กินน้ำ
โอ้ยจังไงนั่นเดินนั่งอยู่แล้วว่า
เด็กที่สู่เมียเด้อผู้ใดก็ได้